สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาทำ Side Ops นะฮะ มันต้องมาอะไรนะ eliminate พวก tank unit แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ eliminate เราจะมาขโมย
Extraction arrived at Mother Base.
<laughs> เดี๋ยวขอสำรวจก่อนแถวนี้มีใครไหม ไม่มี ฮ่าฮ่ามีอยู่ตรงโน้นเหรอ เดี๋ยวเล็งแป๊บ เป็นคนหรือเป็นสัตว์ อ๋อ แพะ น่าจะแพะนะดู เออ ใช่ มันอยู่ตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวขอไปสำรวจลู่ทางก่อนว่าจะเข้าไปขโมยมันยังไง ตอนนี้เราได้ฟูตองแบบ สามารถเคลื่อนย้ายคาโก้ได้แล้วนะฮะ
Enemy presence detected.
เราต้องงก
The map has been updated.
วิธีพัฒนาฟูตองแบบให้มีคาโก้ได้เนี่ย ก็ต้องไปจับตัวพวก transportation specialist นะครับ ซึ่งใครยังหาตัว transportation specialist ไม่เจอลองย้อนไปดูคลิปก่อนนะฮะ มีบอกเอาไว้ว่าวิธีทำให้ฟูตองเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายพวกยานพาหนะได้ทำไงนะครับ
Analysis complete. Marker placed.
เนี่ยฮะ พวกมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีทั้งหมดกี่คนนะฮะ นั่นเองครับ รถถังที่เราจะขโมย งานนี้เรามาแบบฉก ใส่เกราะมากันเหนียว เดี๋ยวมันรู้ตัว จะ
Enemy presence detected.
ได้เอา
The map has been updated.
ปืนยิง จรวดยิงมัน มันต้องมีเยอะกว่านี้ดิ อะไรวะ ทำไมเห็นแค่คนเดียว ยืนอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย นั่นไง แวบๆ โอ้ยัดแค่
Analysis complete.
4 ตัวเลยเหรอตรงนี้ โอ้
Analysis complete.
เกรด A เกรด A
Analysis complete.
นั่นก็ A
Analysis complete.
มีปืนยิงจรวด มีเกราะ มีโล่ โอ้ เดี๋ยว ต้องเอาไปให้หมด <laughs>
Development complete.
นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องอ้อมไปข้างหลังไอ้รถนี่ก่อน เพราะว่าตรงนั้นมีคนยืนเฝ้าอยู่ ถ้าเราไปด้านข้างหรือด้านหน้า เดี๋ยวรถถังมันเห็น เราต้องอ้อมไปข้างหลัง ภารกิจของ
Enemy presence detected.
คนขี้งก
The map has been updated.
ไอ้สี่ตัวเดินไปทางนู้นละ เดี๋ยว เปิดดูแมปแป๊บหนึ่งว่า จุดไหนที่มีศัตรูอยู่อะมันจะมีแบบรอยสีแดงๆ เราจะได้แบบพอรู้คร่าวๆว่า เอ้ย ตรงนี้มันน่าจะมีศัตรู เหมือนว่าตรงนี้จะมีอีกตัวนะ แต่เราเมื่อกี้เห็นแค่ตัวเดียว มาคนเดียวด้วย ไม่ได้พาดีๆมา กลัวหมาโดนลูกหลง เป็นห่วงสุขภาพหมา ใกล้จะถึงแล้วฮะเดี๋ยวขอเล็ง นั่นไง
Analysis complete.
โอ้ย A บวกเดี๋ยวมึง เนี่ย ขอเปลี่ยนปืนหน่อย
Please select supplies requested.
ดันไปเอาปืนกลไอปืนอะไรอะ ปืนยิงให้มันน็อกอะ แต่ขอใช้ปืนยาสลบดีกว่า
Supply drop complete.
มาแล้ว และไอ้สี่ตัวนั้นก็เดินกลับมาแล้วไอ้ศาสตร์ อย่าบอกนะว่ามึงจะมายืนรอแถวนี้
Clouds approaching.
โอ้ยมาทำไม เดินไปที่อื่นเดี๋ยววะ แล้วแม่งก็รวมกลุ่มสี่ตัวด้วยนะ เปลี่ยนปืนแป๊บ เอาละเปลี่ยนปืนเสร็จแล้วก็เป็นรอโอกาส ทำงานใหญ่ต้องใจเย็น เอ้ย โอ้มากันสี่ตัวน่าจะหมดแล้วมั้งทั้งหมด1 2 3 4 5 6เนี่ย ยืนคุมรถอยู่2เดิน ลาดตระเวนอีก4เราก็รออย่างเดียวฮะตอนนี้ ใครจะถล่มก็ได้นะแต่ผมงก เดี๋ยวอย่าเพิ่งถ้าหลับตอนนี้เดี๋ยวมันเอะใจ รอให้มันเดินกลับไปก่อนไปเดินกลับไป ไปที่อื่น มันจะไปแล้วมันจะอ้าว มึงหยุดทำไมวะ <laughs> มึงหยุดทำไม เคารพธงชาติเหรอ แสบ เอาไงดีวะ ค่อยๆยิงทีละตัว ยิงยาสลบทีละตัวให้มันค่อยๆหลับ แม่งเอ้ย จะเลอะอ่ะมันเดินแล้วมันเดินแล้วมันเดินแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วโอเคเดี๋ยวรอมันสักพัก ยิง ขา ให้มันค่อยๆหลับนะฮะ ดอกเดียวต้องอยู่ ให้มันเดินไปโดยที่ไม่เอะใจว่าเพื่อนมันหลับ แล้วค่อยๆลงไป อ้าวได้เวลาหลับแล้วพวกมึงหลับ อีกตัว หลับเรียบร้อยอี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 เหลือรถถัง มึง ค่อยๆคลานมาไป <laughs> ไม่กล้าลุกขึ้นไม่กล้าลุกขึ้นย่อง ไอตัวที่หลับก็ปล่อยมันไป ไอข้างหน้ามันก็เดินไปมันคงไม่หันกลับมามองอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คันนี้อยากได้มานานเนี่ยรถเนี่ยมีจรวดเนี่ย คันละ700,000 GMP ไปดิ รอมันเดินไปไกลๆก่อนเดี๋ยว ถ้าเกิดเราผูกตอนนี้เนี่ยมันรู้ตัวแล้ว4ตัวมันลุมยิงเรามันมีปืนยิงจรวดด้วย เดี๋ยวรอให้มันไปไกลๆกัน เดินไปสัก60 เมตรนะ อ่ะมันเดินอ้อมเข้ามุมซอกเขาละโอเคผูกได้ ขอละคันนี้นะไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ตัวกลับไปสอย2ตัวนี้
You have arrived at your destination.
เสร็จกู ปืนครกเอาด้วย ขโมยให้หมด
He's coming too. Roger that.
อีกตัว เอาละที่เหลือก็ไอ้4ตัวนั้น
You have arrived at your destination.
ดู เอาไงดีวะค่อยๆยิงเหรอ
Subject on board. Leave the rest to us.
ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิไม่ใช่เดี๋ยวต้องใช้นี่ สตันเอ้ย สตันดิสตันอยู่เป็นกลุ่มอยู่เป็นกลุ่มมึงต้องโดน <laughs> ต้องโยนไปกลางวงเลยเดี๋ยวโยนไปกลางวง มึง ปาก <laughs> น็อกน็อกน็อก จับ กดให้เรียบ เรียบร้อยหมด ส่งกลับ <laughs> เสือกเดินเป็นกลุ่มนะ
He's coming too. Roger
ภารกิจเสร็จ สิ้น
Side Ops list updated.
เรียบร้อยครับผม
Extraction arrived at Mother Base.
น่าน รวยเลยรอบนี้มาได้ทั้งทหารดีๆ ได้ทั้งรถถัง <laughs> เอาไปลองเล่นกันดูนะฮะ อย่าลืมไปพัฒนาฟูตองให้ย้ายคาโก้ได้นะจ๊ะ ดูคลิปก่อนๆนะจ๊ะหวัดดีจ้ะ อย่าลืมกดติดตามโดยการ Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ กดดิกด กดดิกด กด